นิดนึงพอดีว่าทางทนายเขาอัปเดตเข้ามานะบอกว่าตอนนี้ทาง น้ำวารุณีเนี่ยก็เห็นชัดเลยนะคะว่ามีร่างกายที่ซูบผอมลงแล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็นอนหลับไม่สนิทตื่นขึ้นมาแทบทุกชั่วโมงเลยเพราะว่าวารุณีมีอาการปวดท้องมากถึงแม้ว่าก่อนนอนจะได้รับประทานยานอนหลับไปแล้วก็ตาม นะแล้วก็มีอาการหูอื้ออยู่ตลอดเวลาแล้วก็ลิ้นเนี่ยแข็งด้วยรู้สึกตาแห้งเหมือนเวลาที่ใส่คอนแทคเป็นเวลานาน นะคะแล้วก็ปวดเมื่อยตามร่างกายการคิดการตัดสินใจเริ่มช้าลงกว่าปกติ นะนี่คือความคืบหน้าของทาง คุณ คุณน้ำวารุณีด้วย นะคะแล้วก็รู้สึกต่อมาจะมีข่าว ความคืบหน้านะคะของทางคุณเวหาด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูคุณเวหานิดนึง อ่าเรามาดูกันเขาบอกว่า แถลงการนะคะของเวหาอ้าวแสดงว่าเวหานะคะมีประกาศอดอาหารด้วยค่ะ มาดูกันนะคะบอกว่าแถลงการจากเวหาฟ้าฝนเนาะทุกคนจำได้เนาะเวหานี่ติดมันยาวนานมากเหมือนกันนะ เขาบอกว่าตอนนี้แสดงว่าเวหาเนี่ยอาจจะได้รับทราบข่าวสารว่าคุณน้ำเนี่ยมีการอดอาหารเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเวหาน่าจะหาจังหวะในการที่ว่าเออจะจะเรียกร้องสิทธิ์อยู่พอดีว่าเออมีแนวร่วมก็คือได้จัดร่วมกันอันนี้เป็นแถลงการของคุณเวหานะคะเปิดเหตุผลอดอาหารประท้วงพร้อมนะคะประกาศสามข้อเรียกร้องในการทวงสิทธิประกันตัวปฏิรูปยุติธรรมแล้วก็นิรโทษกรรมโอ้โห รู้สึกมันมันหนักหนาทุกข้อเลยนะพูดจริงๆมันมันแทบจะเลือนลางเลยแหละ เขาบอกว่าในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะทนายความได้เดินทางไปที่เรือนจำพิเศษเข้าเยี่ยมคุณฟ้าฝนเวหานะซึ่งถูกศาลจำคุกตัดสินนะคะสามปีกับอีกสิบแปดเดือนโอ้โหคุณคิดดูแล้วกันก็คือเท่าไหร่อ่ะ เอ่อตกประมาณห้าปีไหมเกือบห้าปีอืม นะก็บอกว่าศาลได้ตัดสินจำคุกนะคะสามปีกับอีกสิบแปดเดือนในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองสำหรับฟ้าฝนนะคะเวอร์ชันเกลี้ยกล่อมได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับคุกวังทวีวัฒนาแล้วศาลเนี่ยไม่ให้ประกันปัจจุบันนี้เขาอยู่ในเรือนจำมาแล้วนะคะถึงร้อยวันก็แสดงว่าสามเดือนกว่าเขาบอกว่าวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมนะคะเวหาฟ้าฝนได้อดอาหารในวันที่หนึ่งเราอัป เราอัปเดตข่าวสารการเมือง ทั้งเรื่องของการเลือกนายกแล้วก็เรื่องราวอดีตที่ผ่านมาของทักษิณ ได้เดินทางกลับประเทศไทยให้กับเวหาได้ฟัง เวหาได้เล่าให้ฟังว่าทั้งแดนเนี่ยตื่นเต้นกันมากเลย เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบสอง ไม่มีญาติหรือว่าไม่มีทนายเข้าเยี่ยมผู้ต้องขังได้เลย เพราะว่าเรือนจำนั้นปิดทำการหนึ่งวันเพื่อทักษิณเนาะ ทุกคนก็รู้อยู่ แต่ทุกคนเนี่ยไม่ได้มีใครรู้สึกแย่เลย เพราะคิดว่าการที่ทักษิณเข้าเรือนจำน่าจะทำให้ผู้ต้องขังเนี่ยได้รับประโยชน์บางอย่างไปด้วยอย่างในเรื่องของการขออภัยโทษ เขาคิดกันว่าถ้าทักษิณนั้นได้อภัยโทษ พวกเขาก็น่าจะได้ด้วยฝันไปเถอะนะฝันไปเถอะ เพราะตอนนี้ใครๆก็รู้นะว่าทักษิณคือเทวดา หรือว่าคุกเทวดานะที่คนอย่างทักษิณอยู่อ่านะซึ่งอุ๊งอิ๊งก็ได้ประกาศออกมานะว่าพ่อเขาเนี่ยแหละคือเทวดา เขาบอกว่าส่วนส่วนเรื่องของผมเนี่ยคงไม่ได้อภัยโทษอยู่แล้ว ผมไม่ได้หวังอยู่แล้ว จากนั้นเราก็ได้พูดในเรื่องของการที่วารุณีเนี่ยได้ประกาศอดข้าวอดน้ำให้กับเวหาฟังนะ เวหาเนี่ยได้แสดงความตกใจ และแสดงอาการเป็นห่วงนะในเรื่องของอาการของคุณวารุณีด้วย เขาบอกว่าเขาขอเวลาในการครุ่นคิดนะคะกับตัวเองพักหนึ่งก่อนจะบอกว่า ผมไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่า แต่น่าจะถึงเวลาที่ผมจะต้องตัดสินใจทำบางอย่างแล้วแหละ เพราะผมไม่รู้ว่าเสียงของน้ำจะดังกว่านี้ได้อีกหรือเปล่า ตอนนี้เหมือนกับว่าเขากำลังตะโกนอยู่เพียงแค่คนเดียว ดังนั้นเนี่ยผมจะช่วยน้ำเนี่ยตะโกนอีกแรงหนึ่งด้วยการอดอาหารเป็นเพื่อนวารุณีครับ โดยผมเนี่ยมีข้อเรียกร้องอยู่ สาม ประการด้วยกัน หนึ่ง ขอสิทธิในการประกันตัวให้กับผู้ต้องขังทางด้านการเมืองทุกคนที่คดียังไม่ถึงที่สุดนะคะ ถ้าคนไหนที่คดีสิ้นสุดแล้ว ก็ขอให้เขาได้รับการนิรโทษกรรมและออกไปใช้ชีวิตข้างนอกเรือนจำ ผมอยากให้พวกเราเนี่ยมีโมเมนต์อยู่พร้อมหน้าพร้อมครอบครัวเหมือนเชกเช่นคุณทักษิณบ้าง สอง ขอเรียกร้องให้สสเข้ามารับข้อเสนอในการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมจากมือของผู้ต้องขังในเรือนจำ สาม ขอให้รัฐบาลใหม่มีการดำเนินการแล้วก็รายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับพรบนิรโทษกรรมผู้ต้องขังทางด้านการเมือง หากข้อเรียกร้องของผมมีการประสบความสำเร็จ สองถึงสาม ข้อผมก็จะพิจารณาในการเลิกอดอาหารครับ ทั้งนี้เนี่ยระหว่างการอดอาหาร เวหาจะไม่รับการรักษาใดๆทั้งสิ้น เป้าหมายหลักของผมก็คืออยากให้มีสสเข้ามารับข้อเรียกร้องแล้วก็พูดคุยกับผู้ต้องขังทางด้านการเมือง จะเข้ามาเป็นการส่วนตัวหรือว่าจะเข้ามาเป็นกรรมาธิการก็ได้ครับ อย่างน้อยก็จะทำให้พวกเราเนี่ยรู้สึกว่าที่ร่วมกันต่อสู้มาเนี่ยมันมีความหมายพวกเราจะได้ไม่ถูกหลงลืม โอ้มันยากมากเลยนะพูดจริงๆมันมันโอ้โหแทบไม่มีหวังเลยแหละ ทีนี้มาดูการแถลงการฉบับเต็มของเวหานะคะ บอกว่าสวัสดีครับ ผมเวหาแสนชนชนะศึก หนึ่งในผู้ต้องขังทางด้านการเมืองจากมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ณ เวลานี้เนี่ยผมถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำมากว่า สาม เดือนแล้ว ก่อนถูกคุมขังมีผลการเลือกตั้งชัดเจนแล้วว่าพรรคก้าวไกลได้คะแนนเสียงมากที่สุด แต่หลังจากที่ผมถูกคุมขังข่าวสารทั้งหมดที่ผมได้รับคือขั้วการเมืองได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ผมเคยคาดหวังกับนโยบายของพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และการนิรโทษกรรมทางด้านการเมือง แต่ตอนนี้ความหวังเหล่านั้นได้กลายเป็นความสิ้นหวังโดยทันที เมื่อพรรคก้าวไกลนั้นไม่สามารถเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้ อย่างไรก็ตามพรรคก้าวไกลนั้นยังคงมีอำนาจนิติบัญญัติที่จะเข้าไปแก้ไขหรือว่าผลักดันกฎหมายต่างๆ สิ่งนี้จึงเป็นความหวังสุดท้ายของผู้ต้องขังทางด้านการเมืองอย่างพวกผม พวกเราได้พยายามส่งเสียงกันออกไปบ้างแล้ว แต่ไม่ได้รับการตอบสนอง วันนี้เราจึงขอส่งเสียงอีกครั้งหนึ่งให้ดังขึ้น ด้วยข้อเรียกร้องที่จะฝากไปถึงผู้กุมอำนาจทั้งสามด้าน โดยไม่เจาะจงว่าจะต้องเป็นพรรคการเมืองพรรคใด พรรคการเมืองหนึ่งเท่านั้น ผมขอเรียกร้องให้สสที่กุมอำนาจนิติบัญญัติ ซึ่งเป็นหนึ่งในอำนาจอธิปไตยของประชาชน เข้ามารับข้อเสนอ ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมจากพวกเราผู้ต้องขังในเรือนจำ ขอเรียกร้องไปถึงคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ที่กุมอำนาจฝ่ายบริหาร ซึ่งเป็นหนึ่งในอำนาจอธิปไตยของประชาชนได้ออกมาแถลงความคืบหน้า และความเป็นไปได้ของพรบนิรโทษกรรมคดีทางด้านการเมือง ขอเรียกร้องไปถึงศาลผู้กุมอำนาจตุลาการ ซึ่งเป็นหนึ่งในอำนาจอธิปไตยของประชาชน ขอให้มีการคืนสิทธิประกันตัวในการ อะไรเป็นสิทธิเสรีภาพของผู้ต้องขังทางด้านการเมือง ซึ่งในเมื่อคดีมันยังไม่สิ้นสุดเด็ดขาด ก็จะต้องปล่อยตัวผู้ต้องขังทางด้านการเมือง นะคะ เขาบอกข้อข้อเรียกร้องทั้งหมดนี้ไม่ได้คาดหวัง ว่าจะสามารถเป็นไปได้ทั้งหมด แต่คาดหวังว่าจะมีการตอบสนอง จากผู้ที่เราส่งสารไปถึงไม่มากก็น้อย เพื่อยืนยันว่าเสียงของประชาชนอย่างเรายังมีความหมายอยู่ หากมีการคืบหน้าดังกล่าวเนี่ย ผมก็จะยุติ การอดอาหารทันที โอ้โห อันนี้บอกตามตรงเลยนะว่า หมดหวังจริงนะ พูดจริงๆ เพราะคุณคิดดูนะ สิบสี่ ล้านเสียงยังไม่มีความหมายเลยอะ แล้ววารุณีกับเวหา มันโอ้โห อันนี้เราเราไม่ได้อยากจะดับหวังนะ แต่ว่ามัน มันโอ้โห ไม่อยากให้เพื่อนๆนะ ลองแสดงความคิดเห็นดูค่ะ ว่า ว่า ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เออ แล้วเนี่ยเห็นไหมคะว่าที่ผ่านมาที่มีการอดอาหารน่ะ แล้วเรามีเคยแสดงความคิดเห็นไปแล้วเนาะ มีเคยพูดแล้วว่ามัน มัน มันไม่ได้ เพราะว่าคือประชาชนน่ะ มันเสียงมัน มันไม่ดังอยู่แล้วอะ เห็นไหมว่าแม้กระทั่ง สิบสี่ ล้านเสียงที่เคยมีการพูดว่า มึงกล้าเหรอ มึงกล้าเหรอ มึงกล้าสวนมติประชาชนไหม สิบสี่ ล้านเสียงพร้อมลงถนน แต่เห็นไหมพอถึงเวลาจริงๆก็ไม่มีใครลงนะ เห็นไหมคะว่ามี่ไม่เคย มี่ มี่ไม่ได้ดูถูกนะ มี่มี่มี่เห็นมี่เห็นจริงๆอ่ะมี่ดูอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะดูดูถูก ถูกในความเป็นจริงอ่ะ มี่ไม่เคยมองผิดนะ <laughs> เห็นไหมตอนนั้นที่ใครเคยบอกว่าเออมี่ด้อยค่าหรือว่ามี่ดูถูกม็อบอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ คุณดูนะเราเคยประเมินเราเคยวิเคราะห์ออกมาตั้งหลายครั้งแล้วว่าสุดท้ายแล้วข้อเรียกร้องคุณจะไม่ได้อะไร มันจะเสียเปล่าเราถึงได้บอกว่าเราไม่อยากให้คุณทำไงเพราะว่า มันจะสูญเสียในเรื่องของอ่าความเจ็บป่วยทางด้านร่างกายของคุณเองถูกไหมเพราะผู้มีอำนาจเขาไม่ฟังหรอกเราเคยพูดไปแล้วว่าถ้าคุณทำแค่นี้แล้วเขาต้องฟังคุณเนี่ยมันจะเสียระบบ เห็นไหมคะเขาก็เลยไม่ไม่เคยไม่เคยอ่อนข้อให้แม้แต่นิดเดียวแล้วอย่างในตอนนี้คุณก็เห็นอยู่ว่าเพื่อไทยเนี่ยก็ไปเฉลี่ยกับทางเผด็จการ แล้วเอ่อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมหาดไทยอะไรเนี่ยเป็นของอนุทินอะไรเงี้ยมิถามหน่อยมัน มันมันมีอะไรเข้าข้างบะมันมีอะไรเข้าข้างเราบ้างอะ ก้าวไกลตอนนี้ก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะตัวเองจะจะรอดหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยลองแสดงความคิดเห็น นะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างเห็นไหมคะเวลาที่มี่พูดเนี่ยมี่จะแบบอิงความเป็นจริงมากที่สุดมี่จะไม่ค่อยชอบเพ้อฝันนะ แล้วเวลาที่เราพูดเนี่ยเราก็จะโดนคนด่าแต่ว่าเห็นไหมคะว่าในสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันก็เป็นความจริงทั้งหมดเลย เราบอกแล้วเราเคยเตือนมามาทั้งหมดแล้วแหละแต่ว่าโอเคสำหรับใครที่ยอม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 เสี่ยงกล้าได้กล้าเสียเนี่ยเราก็ยอมรับนะว่าเราก็ต้องนับถือใจคุณจริงๆว่าคุณเนี่ยเป็นคนกล้า อย่างเวหาเนี่ยเราก็เคยพูดว่าเขาไม่กลัว นะเพราะว่าเขาก็มีภาวะเกี่ยวกับทางทางจิตใจไม่น้อยนะที่เขาเหมือนกับคล้ายๆว่ากูกูพร้อมอ่าพลีชีพอะไรประมาณนี้อย่างบัสบัสเนี่ยเออแล้วก็อย่างเวหาอย่างคุณบังเอิญอะไรประเภทนี้คือเขาเขาก็พร้อมในการจะเข้าคุกกันเนาะอันนี้เราก็ยอมรับนะว่าเขาเป็นคนใจ ใจแข็งใจใหญ่อะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าเขาเป็นเป็นคนกล้านะ แต่วันนี้ก็ต้องบอกจริงแทบแทบจะไม่มีความหมายอะไรเลยนะแล้วบอกว่าวันที่ยี่สิบสี่นะคะคือการอดอาหารในวันที่สองขณะเข้าเยี่ยมนะเราพบว่าอ่อนเอ่อเวหาเนี่ยดูอ่อนเพลียมากกว่าปกติเขาบอกขณะนี้เนี่ยยังไม่ได้มีผลกระทบทางร่างกายมากนักเนื่องจากเพิ่งจะอดอาหารได้หนึ่งวันก่อนที่จะออกมาเจอทนายความเขาได้ดื่มน้ำหวานมาแล้วบ้างจึงรู้สึกมีเรี่ยวแรงขึ้นบ้าง บอกว่าก็จะรู้สึกหิวแล้วก็หมดแรงครับเพราะว่าอยู่กองหน้า อ่ากองงานนะคะที่ห้องสมุดมันก็เลยต้องมีการออกแรงอยู่ตลอดอยู่นิ่งไม่ได้ก็เลยเหนื่อยเพราะว่าไม่ได้กินอะไรเลยแล้วท้องที่ผมเนาะ อ่ะขออภัยนะคะแล้วห้องที่ผมได้นอนเนี่ยมันก็เป็นห้องที่มีของกินตลอดมันก็เลยหิวตอนนี้เนี่ยผมสั่งน้ำผลไม้เอาไว้สำหรับดื่มในวันต่อๆไปแล้วครับ ทุกคนก็ถามว่าผมนั้นกำลังเรียกร้องอะไรอยู่ผมก็อธิบายให้ฟังซึ่งก็มีเพื่อนหลายๆคนก็ได้ให้กำลังใจแล้วก็ห่วงว่าผมนั้นจะไหวไหมเวหายังได้เล่าถึงสถานการณ์เรื่องของเอ่อทักษิณชินวัตรที่ได้เข้ามาในเรือนจำพิเศษกรุงเทพแค่ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นก็ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลเห็นไหมคะคุณดูนะนี่คือความเหลื่อมล้ำหรือเปล่า นะชัดเจนเลยว่าทักษิณนี่คือเทวดา ตัวเองนั้นเข้าไปในเรือนจำแค่กี่ชั่วโมงนะถูกหามออกไปโรงพยาบาลเลยเนี่ยแหละมันก็เลยเป็นที่มาที่คนเขาได้พูดไงว่าถ้าคุณเป็นจริงก็ขอให้หายแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นจริงๆขอให้คุณรับไปเต็มๆทั้งหมดที่คุณได้กล่าวอ้างมานะเพื่อผลประโยชน์เข้าหาตัวเอง นะคะแล้วก็บอกว่า ความจริงเนี่ยคือเขาอยู่ในเรือนจำแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองนะตอนนี้เนี่ยไปไหนแล้วก็ไม่รู้ดังนั้นเนี่ยถ้าจะมาคาดหวังจากการมาของเขาว่าจะทำให้เรือนจำนั้นดีขึ้นเนี่ยผมว่าคิดผิดผมอยู่ข้างในนี้เนี่ยทุกอย่างมันยังเหมือนเดิมเลยโดยเฉพาะในเรื่องของการอภัยโทษเป็นสิ่งที่คนข้างในนี้เนี่ยทึกทักกันเอาเอง ผมเข้าไปบอกข้างในเขาในเรื่องของอภัยโทษบอกว่าทางราชทัณฑ์พูดว่าทักษิณนั้นสามารถขออภัยโทษได้ทันทีแต่ไม่ได้หมายถึงคนอื่นนะทุกคนก็บอกว่าไม่หรอกถ้าจะอภัยเนี่ยมันก็ต้องอภัยกันเป็นหมู่คณะไหมควรจะได้เหมือนกันทุกคนอันนี้อันนี้ฝันเฟื่องจริงนะแสดงว่าคนพวกนี้ไม่เคยรู้เรื่องการเมืองเลยหรือเปล่าเนี่ยคือฝันลมๆแล้งๆอ่ะ โดยทุกคนข้างในเนี่ยคาดหวังว่าจะมีการอภัยโทษในเดือนตุลาคมบางคนเนี่ยถึงขนาดวางแผนเอาไว้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยจะได้เป็นนักโทษชั้นไหนแล้วตัวเองจะได้ลดโทษลงเท่าไหร่โอ้โหบ้าบอคอแตกไปกันใหญ่ละ การหวังลมๆแล้งๆเนี่ยมี่ว่ามันเจ็บปวดนะมี่ถึงไม่ชอบไงมี่ถึงไม่ชอบขายฝันมี่ไม่เคยขายฝันนะไม่เคยให้ใครแบบหวังลมๆแล้งๆว่าเออเราเราจะชนะแล้วอะไรประมาณนี้เหมือนเหมือนข้างในเหมือนกันนะซึ่งคุณเวหาพูดไงว่าคนข้างในอ่ะทึกทักกันเอาเองนะว่าจะมีการได้รับการอภัยโทษเห็นไหมคะว่าแล้วถ้าบางคนเนี่ยเคยเคยเขาเรียกอะไรอ่ะไปหวังเอาไว้อ่ะว่าเฮ้ยเดือนตุลาเราจะได้รับการปล่อยตัวแต่พอถึงเวลาเนี่ยไม่ได้รับการปล่อยตัวคุณจะผิดหวังแค่ไหนคุณจะเจ็บปวดแค่ไหนถูกไหมคะเราถึงแบบเออจะขายฝันไปทำไมเราพูดความจริงกันดีกว่า ก็เนี่ยอ่าคุณ เวหานะคะก็เลยบอกว่า นอกจากนี้เนี่ยคุณเวหายังบอกเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงได้คาดหวังว่าพรรคก้าวไกลจะสามารถทำตามข้อเสนอของเขาได้ เวหาได้บอกว่าผมเนี่ยไม่สามารถที่จะคาดหวังกับพรรคอื่นได้ครับเพราะว่าอุดมการณ์และจุดยืนของเขาได้เปลี่ยนไปหลังการเลือกตั้งแต่ว่ามีเพียงแค่พรรคก้าวไกลที่ยังคงอุดมการณ์ไว้อย่างหนักแน่นแม้ว่าผมจะไม่รู้ว่าพวกเขาจะตอบสนองการเรียกร้องของเราได้หรือเปล่าแต่ว่ามันก็เป็นความหวังเดียวของพวกเราครับ ก็เห็นไหมคะว่า อย่างที่เราพูดเลยไงว่ามัน มันเหมือนกับว่าคุณคุณเวหาก็ก็ก็ค่อนค่อนข้างที่จะเลื่อนลอยนะเพราะตอนนี้พวกเราก็ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วสถานะของพรรคก้าวไกลเป็นยังไง ก็ยอมรับจริงๆนะว่าคุณเวหาเนี่ยอาจจะ เหมือนกับแบบตกใจพอสมควรเพราะว่าก่อนที่เขาจะเข้าเรือนจำเนี่ยพรรคก้าวไกลชนะไงถูกไหมพรรคก้าวไกลชนะใครๆก็หวังในเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยแหละแต่พอเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยเขาไม่มีโอกาสล่วงรู้เลยไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างพอทนายไปพูดกับเขาเมื่อวันที่ยี่สิบสองนะเมื่อสองวันก่อนเขาเลยตกใจว่าเฮ้ยสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ไปเลยเหรอแล้วทำให้แบบทุกคนแบบสิ้นหวังอ่ะ แต่ว่ามันมันเหมือนคล้ายๆมันเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายอ่ะของของคุณเวหาไงว่าเออมันมันไม่มีทางเลือกอะไรแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็เลยร่วมหัวจมท้ายคุณวารุณี นะคะแล้วประกาศออกมาสามข้อเรียกร้องโหนี้บอกตามตรงเลยว่า นี่นี่แทบจะแบบมันมันแทบจะสิ้นหวังจริงนะ มัน โหจะบอกว่าสะเทือนใจดีไหมอ่ะเพราะว่ามันตอนนี้มันเหมือนว่าทุกคนก็แบบ หมดหวังด้วยหมดหวังหมดหวังในเรื่องของการเลือกตั้งแล้วก็เหมือนกับแบบ เอาง่ายๆเหมือนที่ที่มี่เคยพูดไว้ว่าว่าม็อบมันก็จะแผ่วลงเรื่อยๆมันก็จริงไงเพราะแต่ละคนมันก็โดนคดีความอ่ะเห็นไหมคะว่ามันเป็นการทบคดีความตั้งแต่ปีหกสามเรื่อยมาเลยนะหกสาม หกสี่ หกห้าเนี่ยตอนนี้กำลังไล่เช็คบิลแล้วก็ ทุกคนก็ยังยังยึดโยงอยู่อ่ะไม่ว่าจะเป็นเพนกวินนะรุ้งหรือว่าทนายอานนท์อะไรเงี้ยก็ยังเดินเดินขึ้นลงขึ้นศาลกันตลอดเลยอ่ะนี่แหละมี่ถึงได้พูดไงว่าตลอดเวลาเห็นไหมคะเราถึงได้พยายามที่จะ save พยายามที่จะบอกทุกคนอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็โดนด่าก็เนี่ยแหละในสิ่งที่มี่เคยเตือนไว้มันก็ย้อนกลับมาให้ทุกคนได้เห็นตรงนี้เนี่ยแหละ นะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนได้รับทราบนะว่านี่คือเจตจำนงของทางคุณเวหานะคะที่ได้ประกาศออกมา